สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งบ่าวลาว เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ มื้อนี้ก็อยู่ห้านคือเก่า เงียบเหงาแท้พี่น้องเฮามื้อนี้ สองสามมื้อมาแล้วบ่ได้ขายเครื่อง บ่ค่อยมีคน โควิดเฮ็ดคักโพดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> สบายดี
สบายดีจ้า
กำลังปิ้งจามเอ็นอยู่พี่น้อง
จ้า
เป็นไดโควิดเฮ็ดเส้นแล้ววันนี้
สองสามมื้อมานี้ขายเครื่องบ่ดี
บ่ได้ขายเลย เงียบเหงาพี่น้องสองสามมื้อมาเราได้ขายจักโคกแล้วมื้อนี้ตำเจ้า
ได้สามโคก
สามโคกนะ สิพอแจ่วอยู่บ่เลยพี่น้องแบบนี้
คือ สองมื้อนี่ล่ะที่นักเรียนมันเข้าโรงเรียนก็เงียบเข้าก็บ่เป็นบ่เป็นปกติ
อืม แม่น
ก็บ่ค่อยมาปานใดเนาะ
บ่ค่อยได้ขายพี่น้องเอ้ยตำก็บ่ได้ขายน้ำปั่นก็บ่ได้ขายมื้อนี้ เงียบเหงาเลยหาก็ได้ขาย ตำสามโคก
ตำสามโคก จามสิบไม้
อืมสามสิบไม้ตายคักบ่เนาะ <laughs> ตายคักบ่นี่ <laughs>
พอได้ค่ะเกลือแป้งนัวปลาแดกเฮาอยู่บ่นี่เนาะ
เออ สองสามมื้อเลยพี่น้องเงียบเหงา มาเบิ่งคนขี้ดื้อ <laughs> พอดีหลานสาวมาแต่โรงเรียนมาแวะเล่นนำสบายดีล่ะ <laughs> อานนท์ ออน
โอ้
ออน
ดี
ม่อนดานนท์นี่แหละตลอด เขาเอิ้นหยังนี่ตัวกวางบ่
ว่าง
กวางน้อยอานนท์ สบายดีพี่น้องกันลูกสบายดีโอ้ยตาเพิ่นเอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> เฮ็ดจังได๋นะเออ สบายดีพี่น้องกันลูกสบายดีพี่น้องกัน โอ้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 เฮ็ดจังได๋นะอยากลงบ่ ให้อุ้มอีก
เออ
มาผู้อุ้มมาผู้อุ้มกัน มีลูกค้าเข้าร้าน <laughs> เพิ่นสั่งน้ำปั่น คันอากาศร้อนๆนี่คือสิได้ขายน้ำปั่นแต่ว่าช่วงนี้มันหนาวพี่น้อง แล้วก็โควิดระบาดอีก <laughs> ก็บ่ค่อยมีลูกค้า ก็บ่หลาย มีอยู่ก็บ่หลายพี่น้อง ก็พอได้ขายเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้ก็ขายจอก ห้าพัน เด้อพี่น้องแต่จอกบักใหญ่บักเต
<laughs> มาอุดหนุนซอยแหน่เด้
อืม
อ
พอได้อยู่ใกล้เนาะอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็มาอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยเหลือกันพี่น้องช่วงโควิด <laughs>
แค่แค่ใส่ละ
ทางหน้านี่พี่น้องหลายคนเพิ่นก็ว่าสูง แต่ว่ามันก็สูงอยู่แหละพี่น้อง <laughs> ก็บ่ดีเพียงพอลูกค้าแต่ว่าบ่กุ้งยังสิถมดินเด้อยังสิปรับระดับดินให้มันเพียงกับทางหน้าเรายังสิใส่ท่อใส่ท่อแล้วก็คูนดินให้มันส่ำกับทางเลยเพราะว่าเวลาฝนตกน้ำจึงบ่ไหลเข้าเรือนก็สิคูนดินขึ้นมาประมาณแป้นพุ่นแหละแป้นครึ่งความสูง
นนดึงแม่ยังปะ
ตอนนี้ก็ยังสูงอยู่บัดเราไปนะพี่น้องคูนดินคูนหยังมันก็พอดีงาม
อย่าวิ่งนะลูกได้
สุกอยู่บ่ล่ะหลานสาวมาจากเรือนก็มาแวะมาแวะซอย มากินข้าวกินน้ำอยู่นี่
มันปั้นนะบ้าค่ะน้องเอ้ยจะปั้นนะ
เออปั่นให้น้องล่ะปั่นให้น้องล่ะ
ปั้นนะล่ะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
ทักทายสบายดีเมื่อสุขสุขคนเงียบเหงาแต่หาทำวันนี้
เงียบๆพี่น้องมาเนี่ย
กะขายแรกๆนะได้ขายอยู่พี่น้องพอดีประมาณเราเปิดห้าง สองสาม มื้อพอดีเพิ่นประกาศเนาะล็อกดาวน์โควิดพี่น้องเอ้ยโควิดเฮ็ดเฮ็ดเส้นคักแล้วบัดนี้ <laughs> ย้านอยู่โควิดแต่ว่าย้านอดตายหลายกว่าก็เลยต้องขายขายไป
แม่
<laughs> แต่ก็ระวังเนาะก็มีแอลกอฮอล์แล้วก็ผ้าปิดปากครับป้องกัน เวลาลูกค้ามาบ่ได้ใส่แค่เวลาลูกค้าบ่เข้าร้านเนาะก็บ่ได้ใส่เป็นบางเทื่อ
ขายพอได้ซื้อพริกเกลือนอกปลาแดกพี่น้องเอ้ย
แม่นพอได้ค่านมค่าขนมน้องอานนท์นี่นะ
พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินในแต่ละมื้อ
หยุดก็หยุดบ่ได้เนาะลงทุนมาเลยลงทุนใส่เลยพี่น้องหยุดบ่ได้ก็ฝากกันเด้อน้องเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่กุ้งสามิง
แม่น ฝากให้พี่น้องเด้ อ
<coughs> พอดี YouTube เงิน YouTube เฮาเดือนเดือนหลังๆนี่ก็บ่ได้ซ้ำพี่น้อง พอดีได้เท่าใดสามสิบแปดเหรียญบ่ฮอดบ่ประมาณสามสิบห้าเหรียญพี่น้องบ่ฮอดร้อย
บืนไป <laughs> เกือบบ่ฮอด
<laughs> บ่ได้
<laughs>
รุ่นเดือนนี้พี่น้องรุ่นเดือนนี้เฮาเร่งเฮ็ดคลิปอยู่รุ่นเนาะบ่หลายก็ได้เดือนละร้อยก็ยังโอเคอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> พอได้เติมกัน เอาฝากให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
แม่นฝากกันเด้
ฝาก เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อให้พอได้ค่าขนมให้น้องอนนท์
อ แม่น
<laughs> นี่ลูกลูกค้าเข้าร้านเลย
เดี๋ยว
ลูกค้าเข้าร้านไป
ผมจะไปตำบักหุ่งเพิ่นก่อน
ตำบักหุ่งเพิ่นก่อน <laughs> มีลูกค้าเข้าร้าน <laughs> เบิ่งก่อนตำยังตำยังล่ะตำบักหุ่งบ่
โอ้โห
นั่งท่าไหมล่ะนั่งท่าไหมเอ้นั่งท่าก่อนฮอดคันใดแล้วแม่ค้า
ไกลแล้วไกลแล้วพี่น้อง
อืมไกลเลยพี่น้องตำบักหุ่งเผ็ดๆเด้ออันเอาเผ็ดๆโลดตัวนี้
ใส่ปลาแดกปลาร้าก่อน
<laughs> จามเฮาก็สุกแล้วตัวอันนี้ยังอีกหน่อยนึงพี่น้องส่วนในถุงยางนี่สุกแล้วบ่กุ้งสิเอาไปส่งอีแม่เอาไปฝากขายนะอีแม่มาฮอดร้านอีแม่เลยคุณแม่สบายดี
สบายดีพี่น้อง
<laughs> สบายดีนายครู เลิกเรียนแล้ววะนี่
เลิกแล้ว
เลิกสอนแม่สุกแล้ว
เลิกแล้วพอได้เข้า
สุกแล้วบ่ลูก
อันนี้ซาวหกไม้
เลย
เอาหกไม้
มาฝากในแม่พี่น้องเอ้ยอยู่นอกบ่ได้ขายอยู่นี่พอได้ขายหมดบ่เช้านี่แม่
เบิดแล้ว
หมดแล้วยังเหลือ
อืม
เช้านี้ก็จังไม้แล้ว
ตลาด
สามสิบสี่
สามสิบสี่
สามสิบสี่ไม้มื้อเช้านี่
อยู่ไหนมีนางเหียนดิ
อยู่ในนักเรียนได้ขายอยู่อยู่นอกเงียบเลย
เนี่ย
หาก็ได้ขายตำสามโคก
เอาตามเธอแล้วสตอมสั่งฮะ
ตำแล้วตำแล้วแล้ว
เอาเบิ่งของข่อยเบิดแล้ว
เออโอ้นี่แม่จนขายหมดแล้วทางในนี่
นางเฮียนยังมาบ่หลาย นางเฮียนยังมาบ่หลายปานใดเดี๋ยวนี้ฮะ
เออคันมาหลายแห่งสิดีกว่านี้เนาะ
จากน้อยเขาเจะยังบ่ได้ฮู้อยู่
ดีๆพอพอได้เอาจานมาแล้วมาฝากในแม่ พอได้เติมกันพี่น้องมือห้ามือสิบเนาะ
โอ้ยพอได้กิน
พอได้ พอได้ค่าขนมให้น้องอนนท์
แถมทางกับคนบ่ค่อยเที่ยวหลายเนาะ
นี่แม่ก็มีอะไรพี่น้องขาย
ไป
เป็นหมักมุงหมักไม้แล้วก็เป็นขนม เป็นเครื่องดื่มนี่แหละของเด็กน้อย ลูกชิ้นหมดเลยไหม
เบิดแล้วของข่อย
หมดแล้วโอ้
เอาบหลายหาโล
คนยังเด็กน้อยยังเมือบ้าน
ฮัลโหล
หน่อยมาบ้านแน่
ยังทันได้มา
เออ
อ่ะ
อืม
ไปขายจามลูกจะได้เอาเบิด
ดีผู้ดีผู้ดีขายมวน
ยามยามยามพักผ่อน
เจ้ามาถามกินนี่จะกินกับข้าวเบิดแล้วเจ้ามาบ่ทัน
อืม มาบ่ทัน จะโทรไปหากำลังจาม
เออ
กำลังจาม
เจ๊เฮืองกับมาซอยเด้เจ็ดแปดไม้ผมกินข้าวเลย
อืม <laughs>
อือฮึ จังหวัด
กินข้าวแล้วเจ้าฮะ เจ้าได้กินแล้วอ๋อ
กินแล้ว
กินจามเจ้าเขาแหละจามมาฝากมันจะค่อยม่วน
<laughs>
<laughs> แล้วก็คู่แน่
อืม
เพิ่นซื้ออันนั้นยังสองไม้เพิ่นเอาไปค่ะเมด
หนองสระก็ใกล้สิบกแล้วพี่น้อง เมื่อวานนี้แม่ กับน้องชายและก็สามิงลงเอาปลาขึ้นมาขาย บ่กุ้งเป็นคนเผาห่าน ก็ได้แสนปลาย ได้สิบปลายถงถงละสิบพันได้แสนปลายพี่น้อง ปลาบ่ทันใหญ่เพราะว่าน้ำมันอยู่บ่ดน มันสิบกเลยอีกประมาณสองเดือนก็น่าสิแห้งหมดเลยพี่น้อง ก็สิได้เอาปลาขึ้นไปขายหมดเลย กลับมาทางห้านเฮา อ้าวแม่นหยังเด้ได้ยินเสียงน้องอนนท์ อนนท์ นี่เอาลูกค้าซื้อบ่
บ่
อ่า
ตามให้น้อง
โอ้ตามให้น้อง
เพิ่นเอาเปลี่ยนใจแล้วเพิ่นบอกเอารถปั่นไปกินจบ
เออตามไปกิน
มาลูกมา
มีถ้วยใส่บ่ล่ะคือบ่พากันกินอยู่นี่
เพราะว่าใส่ถุงยางเอา
เอาค่อยๆไปเด้อ
เอาไปไปเลย
บายอนนท์ไปเอ้ย
เรียนแล้ว
บายนี่ ไปไปโรงเรียนเลย
เอาเฮียนแล้ว
มื้อนี้ไปเรียนนานนท์เด้อล่ะเด้อ
ลีน้ำนนท์เนอะ
นนท์ ไปไปเอ้ยกันลูกบาย จุบลาพร้อมจุบลาพร้อม เออเป็นหมดพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบายพี่น้องเป็นบ่ลูก
บายพี่น้องก่อนบายพี่น้องก่อน ให้นำให้นำ <laughs> อยากไปนำบ่ลูก เอออยากไปนำเอื้อย
ไปนำ
เอ้ยไปโรงเรียนแล
ใหญ่ก็ลูกใหญ่ก็เนอะ
้ว เอ้ยไปโรงเรียนแล
ใหญ่แล้วต้องเฮียน้
วไปแล้ว
ไปแล้ว อืมสบายดีพี่น้อง
โอ้ยมื้ออื่นเอื้อยมาเล่นนำลูกอยากนอนแล้วมั้ง <laughs> กินนม บ่กินนมแม่บ่ลูก
กินทั้งสองอย่างกะนมแม่ก็เริ่มห่างแล้ว
อันนี้สิเป็นนมเสริมอันนี้แล้วก็มีนมให้คิวแล้วก็นมงัวแดงอืมแต่ว่าน้องอนนท์เพิ่นมักกินนมอันนี้เนาะ
แม่น
มันมันเป็นรสช็อกโกแลตน่ะนะ
รสช็อกโกแลตเลยมากิน
ก็มีวิตามินคือกันพี่น้องเอ้ย
ฮะเดี๋ยวได้ลูก
เอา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 ให้ได้โลดนี่
ลงมา
เปื้อนหมดบ่นอนอนนท์เฮ็ดบ่ลูก
น้องอนนท์กะผู้ที่นางโบมาลินนำตอนเที่ยงเดี๋ยวนี้กะบ่ายโมงแล้วน้องก็เลยไปโรงเรียนแล้วพี่น้องเพิ่นก็เลยเหงา
ไปโรงเรียน เพิ่นก็อยากไปนำ ยังเหงาเลยงอๆแงๆเลยงอแงเลยพี่น้องบัดนี้งอๆแงๆแล้วบัดนี้
เพิ่นอยากไปนำ แม่ว่าให้ใหญ่ก่อนจักสองปีเนาะจั่งสิเข้าเพราะว่าช่วงนี้ก็
ไปนำเอื้อย สองปีหรือสองปีปลายพุ่นน่ะไปโรงเรียน
ช่วงนี้โรงเรียนก็เข้ายังบ่ปกติซ้ำนะเอ้าคลิปนี้สาวมิงก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อที่บ่ข้ามโฆษณาแล้วก็เข้ามาเบิ่งมาชมให้กำลังใจตลอดขอบคุณหลายๆพี่น้อง <laughs>
ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อที่คอยติดตามแล้วก็สนับสนุนทางช่องกุ้งบ่าวลาวมาตลอดพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนพี่น้องน้องนนท์เพิ่นอยากนอนและให้น้องนนท์พักผ่อนก็ได้พี่น้องเด้อเอาคลิปใหม่ฟ้าใหม่พ้อกันใหม่พี่น้องขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องนอนร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
แม่ สบายดี